เออ อืม เจ้าเป็นใครมาจากไหนฮะเป็นหนุมานเป็นใครอะไรยังไงแบบไหนฮะ ไป เดี๋ยวให้ล่างไหว้ก่อนให้ล่างไหว้ก่อนนะเจ้าเป็นใครมาปักธูปก่อนลูกมาปักธูป เดี๋ยวบอกเขาเตชมาเรียยุมาลูกมาเดี๋ยวบอกเขาเตบอกเขาเตชมาเรียชมาเรียพยาว มีหรอ
ไม่คือคือน้องอ่ะเขา
ไม่รู้
มันมัน
อืม
พ่อแม่เขาเสียหมดแล้ว แล้วเขาก็บวชบ้างสึกบ้างอะไรเงี้ย ไม่มีที่อยู่ ผมก็ชวนมาอยู่กับผม
อืม
แล้วจังหวะมาหาตา
มีหนุมาน ใช่ป่ะมีปู่เวท มีปู่ฤาษีตาไฟ
มันเพิ่งไปสักมามันเพิ่งไปสักมา
เต็มข้อเลยแล้วมันเป็นอย่างนี้ เองเนี่ยสักไปเยอะแต่คนเนี้ย
ชีวิตมัน
เองเนี่ยไม่รู้ว่าองค์หลักๆของเองคือใครถูกเปล่าเพราะฉะนั้นเองต้องมีหลักของเองคือองค์หลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดองค์ให้แต่เปิดองค์เนี่ยเขาไม่เปิดองค์กันตอนเย็น
ใช่ ครับ
ชีวิตมันเล่ร่อนไปทั่วเลย
ไปไปอยู่กับแฟนมาแล้วก็อยู่เฉยๆเขาก็ไล่ออกจากบ้าน
ไปทั่ว
ผมก็ไม่รู้เป็นไง
คือง่ายๆ เดี๋ยวตาทำให้แต่ตอนนี้มันตอนเย็นมันโพเพมันไม่เหมาะ
ได้
ถ้าจะมาให้ตาทำมาตอนกลางวัน เออแล้วเดี๋ยวจะบอกเป็นองค์อะไรแค่แหละจบหนึ่งเรื่องคือข้างในเนี่ยนะองค์หลักของเองเนี่ย เขารอมันที่นี่ มาตอนเดินเข้ามารู้สึกขนลุกเลยฮะแต่รู้สึกสบายใจอุ่นใจนะมันเป็นที่ของเราแค่นั้นแหละ องค์อยู่เฉยก่อนนะครับอ่าอยากอยากอยากหนึ่งสองสามรู้จักกับตาก่อน เอาเป็นตัวเองไม่มีไม่ต้องเป็นใครเป็นใครลืมตามาลูกลืมตามา ลืมตาไปลูก ลืมตามา มึงมาจากไหน ฮะ
มาจากนครสวรรค์
มึง เออนครสวรรค์มึงเข้ามาหาเหรอเป็นใครเป็นใครลูก เป็นใคร
เจริญรุ่งเรือง มีแต่โชคมีแต่ลาภ
เราองค์อินเท้าเทวะสักกะนะขอเสริมบารมีให้หนุ่มคนนี้นะ ไม่เอาเลย ไม่มีอะไรแล้วลูกจบ
ไม่ไปอยู่ที่ไหนก็โดนแต่ว่าคนไล่มีแฟนก็ไม่ดีไม่อะไรทุกอย่าง
นั่งสบายสบาย นั่งนั่งบนเลยลูกพี่โอ้โห อัน ผม มาแต่ละคนนะ